เจ้าเฮ็ดหยัง
ธุจ้าเร็วลูก
บ่
จ้าเร็ว ดีกิน
ยืนถ่ากินเห็นไหม
อย่าว่าว่าใหญ่มาแล้วบ่แม่นผู้ชาย
สบายดีไว้ สบายดีป้าลุงไว้
สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ยูทูบน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย
มีเข็มทองอีก
สามถุงพอมันสิเต็มครก
สามคนเลย คนละถุง
มีไผกินแล้วบ่
เออ
วินาทีนี้
สงสัยสิมีแต่เฮานี่แล้วกินนะ
วินาทีนี้
เนาะเต้
คันเบิดแล้วไปขอนำสาวใหม่เด้อ ไปขออยู่พู้นเด้อ แข็งว่าสิ แข็งเต้แน่ว่าสิเด้อ เบิ่ง เฮ็ดติ้วเอาตัวนี้
สวัสดีพี่น้อง
อีหยัง อีหยัง แซ่บบ่น้ำแข็งนะ กินน้ำแข็งนะ ป๊าด เด้อหน้าตา
มันเป็นจังได๋
เด้อ โอ้ย ตาอยากหัวเนาะ
ตา สังเกตตาพี่น้อง
ใหญ่มานี่บ่แม่นผู้ชายดอก เบิ่งคักเลย
โอ้ย ตานะ มันก็เป็นตาย่านมานี่
ยังแต่ตาขาวขึ้นบ่
มีแต่ตาขาว
เอ๊ะ ก็อย่าเฮ็ดเป็นตาซังหลาย
โอ้ย ดีใจเด้พี่น้องเอ้ย ฝนสิตก เฮาสิได้ดำนาเลย
ฮะ เอาน้ำใส่บ่
น้ำแน่
น้ำแน่
น้ำแน่ ป๊าด ฝนสิตกแล้ว ดีใจ ดีใจพี่น้อง เฮาสิได้ดำนาแล้ว สิมีของเฮาผู้สิดำพร้อมกัน แล้วก็ของเขาป้านี่แหละสงสัย
ตักน้ำให้เฒ่ากินแน่
อย่าเอาลูก อย่าเอา
คันฝนบ่ตกนี่ โอ้ย บ่อยากเว้าพี่น้องเอ้ย
เอาน้ำบ่
กล้าเฮานี่เหี่ยว มีแต่สิตายคันฝนบ่ตก สิได้จูบน้ำใส่แล้ว
ยังเห็นแต่หัวมันมาส่องเบิ่ง
ต้องลุ้นให้ฝนตกพี่น้องเอ้ย
ถืกใจมันอยู่เนาะ
น้ำแน่
พอแล้ว
กินแกง
น้ำแน่บ่
กินแข็ง
กูกับเมียเขาไป
โอ้ย แขน พิลึก เอาลงไปต้มนะพี่น้อง เอาไปลงไปลวกเลย เห็ดเข็มทอง เมนูเฮาก็สิตำเห็ดเข็มเนาะ บ่ได้ตำเหิงเลย
บ่ได้กินเหิงเลยเนาะ
แม่น คำว่าเห็ดปวกก็บ่ออกพี่น้องเอ้ย ได้กินแต่เห็ดเข็มหม่องเขาเจ้าปลูกนี่แหละ
มา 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 มา
อยากไปเห็นเด้โรงงานมันเป็นแนวใดเนาะ
เห็ดเข็มนี่
เออ มันก็สิเห็ดคือเห็ดเฟืองนี่แหละเนาะ
มันก็สิออกคือกันนี่แหละ
ต่างแต่อันนี้มันดอกน้อยเนาะ สามถุงพี่น้อง ถุงละ 10 บาท ถือว่าได้หลายเด้
มา มา มาอย่าไป
ถุงละ 10 บาท
ผี 6 ฟุต
สิไปได้
ผี 6 ฟุต เอาบักเต้เด้อ 6 ฟุต มา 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 มา
อยู่กระท่อมน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย
มา
มื้อนี้คนบ่อยากหลายพี่น้อง
มีฮอดคน
บ่มีฮอดผู้ฮอดคน
แจกมันไทยเบิด
ถือว่าขาดคนมื้อนี้ จักว่าสิได้กินสองผัวเมียก็บ่จัก
ไปอีกเลย ผู้สิกินก็ได้
<laughs>
ไปแคบไปซั่นน่
ะ อยู่ในเถียงนั่นแหละ เวลายังเอิ้นมา
โอ้ย
แซดไปแน่เฮ้ย
แซ่บอีเจ้า ข้อยเฮ็ดเป็นก็แซ่บ
ผักบุ้งก็สิลวกตำใส่กันบ่เฮ้ย ผักบุ้งก็สิใส่พี่น้อง
ข้อยมัก
เพิ่นมักผักบุ้งเพิ่นว่า แต่เก่าเพิ่นมักตั้งฉ่าย เดี๋ยวนี้คือบ่เอามาใส่
ตั้งฉ่ายบ่มี
แม่นบ่ โอ้ คือใส่หลายแท้เฮ้ย
ใส่มัน
มันบ่เหลือครกเสียบ่ <laughs> แค่เห็ดนี่ข้อยก็ว่าเต็มครกเลยเด้เดี๋ยวนี้ เพื่อซะอันนี้อีก โอ้ย เฮาละว่าฝนสิตก คือครึ้มๆมาแต่คืออยู่
อีจ่อยเมือ
จะจ่อยเมือซักผ้าพี่น้อง
เฮ้ย ถ้ากินตำแล้วจะเมือ บ่ กินเถอะเฮ้ย เอ็งอิ่ม
มาแล้วพากันกินหยังจั่งอิ่ม
จัก ไปเอาแกงอีก
<laughs> น้องอาร์ตี้ เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง อุปกรณ์เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย สุกหมดเลย บัดนี้ก็ยายเงิ่งสิเป็นคนตำ
สบายดีพี่น้อง รอบสอง
นี่คือน้ำปลา
โอ้ย ผิดถ้วยผิดบ่วง
อย่าใส่ซะบ่ เฮาเน้นเกลือ เพราะว่าอยู่เฮือนน่ะมี
เอาแบบสะเดิดดังเลยบ่
บ่เผ็ด
บ่เผ็ด บ่พริกนี่นะ
ซื่อๆอยู่
โอ้ย ไผมันเอาผ้าแพรมันมานี่
มันน่ะแนวใส่
เต้
ทางนั้นก็สิเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องเอ้ย บอกแนวใดก็บ่ฟัง
ดื้อแท้ ลูกหมาบุบเนาะ
ความ
ตำ
บ่ใส่กระเทียมบ่
ใส่กระเทียม
ใครแต่อยู่นำไผก็อยู่เนาะ บ่ได้ให้ไปหาพ่อหาแม่
เลี้ยงเขาสบายอยู่หมด
เสียงคือมัน
ไปหาน้ำ ไปหาน้ำ
โน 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 โน
บ่ บ่เฮ็ดได้นี่นะ
เออ เอาไปแม่ไปทำ เอาไป
บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด
บ่เฮ็ดลูก บ่เฮ็ด บ่เล่น ไว้กิน
บ่ได้ แม่กิน แม่กิน อย่าดื้อ
เอาให้แน่
มันสิหายเล่น
นั่น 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 ไผมาแล้วนะ
เดี๋ยวเรามาแล้ว ตกลงใครจะเป็นคนตำเนี่ย
เจ้าเลยตำโลด
ตำโลดไปเฒ่า
อ้าว กระเด็นกระดอน
เอาเกลือใส่นี้มันจึงตำแหลกไว ใส่กับน้ำตาล โอ้ย เสื่อนั่นกะเนาะ เอาไปใส่รถผู้ไว้
สร้างน้อย อาละวาด
ป่วนขนาดเนาะ ตำยังบ่ไปตำพี่น้องเอ้ย พูดจอมป่วน
เห็นน้ำตาโยะหน่อยเดียว
มาเด้อ มาเด้อ แล้ว แล้ว
เอิ้นหาคนกินละบาดนี้
ใจเอ้ย บัดมาแล้วตักเอาน้ำกอกมาให้บักเต้นี่เด้อ มาให้มันเล่น
ยอดหมานี่
เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาอยู่เนาะ คันบ่แซ่บก็ว่ากันบ่ได้
มาปรุงแม่เฒ่า
โอ้ย ผู้ใดตำผู้นั้นปรุงโลดนะ
มา มาแล้วเลยนี่
ตำแหลกคักอยู่
บอกกันแล้ว มันจะปรุงโลด
ปลาแดกบ่
ปลาแดกก็สิพออยู่บ่
โอ้
บ่
แล้วแต่ผู้ตำโลดนะ
ตกลงมึงสิตำ มึงให้กูตำ
บ่ได้ อยากให้ปรุงใส่กัน พอ เดี๋ยวมันสิเค็ม
เ
กลือหน่อยเดียวนี่
เอาใส่หมดโลด เออ เปียก เปียกชุดเล็ง จะอย่าให้เฮ็ด
คนขี้ฮ้อน
ย้อนไปเปื่อย เพราะว่าเกิดมาก็อยู่ในห้องแอร์เด้ มันก็ฮ้อนติ
มีดนี่นะ มีดด้วยกำปั้นเนาะ
คุมจนเมื่อยบ่ ไฟไหม้อันเสื่อเนาะ
ใส่กาบมันนำเนาะ
เอาโลดนะ แบบใดก็ได้ ขอแซ่บก็พอเนาะพี่น้อง ขอแซ่บแล้วก็พอ ในหลายอีหลีหมากนาวเนาะ
โอ้ น้ำตาล แป้งนัว ผงนัวเด้อพี่น้อง ขั้นตอนนี้
เทลงไปเลย
พอซะก่อน
เอาตามคนตำโลด บ่มักนัวก็บ่ต้องใส่หลาย ผงนัวแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยพี่น้อง
หมากเล่นเฮาได้สนะ
นี่เด้นี่ อยู่ถุงพี้
มีตาเฮาบ่นี่ ตาเฮาบ่นี่
บ่เห็นหมากเล่น
<laughs>
มีดอันนี้
มีดนะ
เอาปลายมันนั่นเจาะเอา เออ ซั่นละหมดมื้อก็บ่ได้กิน
ไวๆ
มีดเฮาผ่าน อย. แฮง ระบบเจาะเอาโลด ถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย แต่ละขั้นตอนเนาะ เอาเห็ดลงไปพี่น้อง โอ้ มันก็เปื่อยแท้เห็ดนี่เฮ้ย
เข็มทองระยอง
เปื่อยโพด ป๊าด
ข้าวปุ้นนี่ย่านสิได้ยุบอยู่เด้อ เบิ่งคักเลย
ใส่บ่ได้ดอกเนาะ ครกมันน้อย สงสัยสิได้ยุบคือว่านั่นแหละ
เอาลงเกือกน้ำมันเอาสุดท้ายพู้นแหละ แต่นัวคือกันข้าวปุ้นก็ได้
พุ้นน่ะพี่น้อง พี่น้อง
มาเถิด
เมนูแรกของมื้อนี้
จะได้แต่ครกน้อย
ไปพี่น้อง ไปใส่ได้นี่
ไปมีครกเบอร์ 16 ก็เอามาให้เด้อพี่น้อง
มีในเฮือนน่ะ มีแต่เบอร์ใหญ่ๆ
16 และ 17 และ 18
ของเฮาเบอร์หยังเฮาอยู่เฮือน เบอร์ 20 บ่จ๊ะ เบอร์ 26 ก็มี แต่บ่ได้เอาลงมา มันใหญ่เกิน เล่นน้ำ
หึ โอ้ย เหลือครกพุ้นน่ะพุ้น
ชิมเลย
ซิมก่อนบัดนี้พี่น้อง
มาเลยพี่น้องเอ้ย บ่หลายยายห่าง มากินเลยดีกว่า
โตถ่าซิมก็ได้
จังซี่ปะ ถ่ากินเลยพี่น้อง หน้าตา
ใส่ โอ้ย
นี่พี่น้อง มาเลย อย่าลีลา สามสี่คนเฮาแซ่บคือเก่า แล้วแหละพี่น้อง มาเลย มาเลยบัดนี้
ยกบ่ขึ้น
น้ำปลาอยู่ไสน้อบาดนี้
น้ำปลาบ่มี
โอ้ย เกิบเจ้าหน้า
เออ น้ำปลากูก็บ่ทันได้
สบายดีพี่น้อง
มีแต่เกลือ
กินน้ำปลาจะบ่ได้จ่ายหอยแคทซ้ำ
ยังบ่ได้จ่ายเงินบ่
สบายดีพี่น้อง
เจ้าก็ยับมาพี้ติป้า แล้วสิเข้านะเฮ้ย ยับมาทางเอื้อยชุยนี่เจ้านะ
เอาอยู่ใส่จานนี้
ร้านก็ได้บ่มีน้ำปลาให้
บ่มีน้ำอิ๊วให้ซ้ำ
สิกินอยู่บ่บัดนี้
โอ้ย น้ำอิ๊วบ่มีลูก
<laughs> ในเฮือนบ่กินน้ำอิ๊วลูก
บ่มีลูก บ่มี
เฮือนแม่เฒ่าบ่กินอิ๊ว กินน้ำปลา
เฮือนจะมีอยู่น้ำปลาน่ะ
มี
โอ้ย
ไปหามาก่อน
แล่นช่วย เอาห้องใครเขียนในขนน
ให้เอิ้นให้ดำเอามาให้ก็ได้ ดำ ดำ
มาแล้วนั่น
ถ้าติ้วก่อนแป๊บหนึ่ง ถ้าติ้วสิป้ามาให้
แล่น
มายืมในเกิบนะ เดี๋ยวตัดสินก็ได้
เฮาแล้วว่าโตกินขนมหมดสี่ห้าห่อแล้วก็สิยังบ่อยาก ยังบ่อิ่มเลยบ่
น้ำอิ๊ว
น้ำอิ๊ว บุ้มเอ้ย น้ำอิ๊วมาเต้แน่บุ้ม
แถวนี้บ่มีน้ำอิ๊ว
เอามาเด้อ มันอยู่เฮือน
บุ้ม
น้ำอิ๊ว
เอาน้ำอิ๊วมาเต้แน่
น้ำอิ๊ว
บ่ต้องใส่บ่วงพี่น้อง
โอ้ย บ่วงก็บ่มี
บ่วงแล้วเขากินบ่ล้างพุ่นน่ะ ซ่อน
อันนั้นก็บ่มี
เจ๊จ่อย
คนสิเอามือลิงพุ่นลงมาไว้ในนี่เนาะ
ย่านหลานมันหงายหลัง
มาพี่น้อง กินแบบ
คันสิยับก็ได้
กินแบบลูกทุ่งเลยมื้อนี้ ใส่มือ
ใส่มือมันจั่งแซ่บเนาะพี่น้อง
จูบแล้วก็ลงอีกเนาะ
โอ้ย บ่กินคือกัน
ให้แม่เฒ่าน้อยจับเมียนเด้อ เฒ่ามากินน้ำก่อน
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
น้ำอิ๊ว
เออ ซุยเอา
ยังบ่แล้วน้ำอิ๊วอยู่
เฮาบ่ปรับกล้อง ตำคือ
น้ำอิ๊วมันเป็นจั่งใดเฮ้ย
ซุยลังไปเอาไว้ก่อน
บักงัว เขาอีลุงก็บ่กินบ่ดิ
บ่มีไผมาก็แสดงว่าเขาเจ้ากินอิ่มแล้ว
วงการตอนนั้นออกบ่ได้นะ แต่ว่าส่งมามันเก็บโลด
วงการ
เขาเจ้าคาไถนาพี่น้องเอ้ย
เอามันเห็นเบิดทุกคนเด้
ไถแล้วจั่ง พอมาจั่งสิกินเทื่อเดียว ต้มเป็ด
ยังบ่โลกาแต่แม่น้องทินนี่เนาะ หมู่กินหยังก็ยังผู้หน้าผู้ตาอยู่
น้ำอิ๊ว น้ำอิ๊วอยู่ซุย
ได้ใส่ นี่อะ มาติ้วสิใส่อิ๊วให้นี่
มือยุบแล้วบ่
น้ำอิ๊วมาละบาดนี้ พออยู่บ่ เอาอีก
อะ
อยากนั่งก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย หลานเฮ็ดเปียก นี่บักช้างน้ำนี่
ถ้าสินั่งก็ย่านหลานหงายหลังก็เลย
เจ้าก็มานั่งหม่องเก่าเจ้านี้
คันบ่พอติ้วสิใส่ให้ใหม่เด้
นี่เรานั่ง
เดี๋ยวไปก่อน
เฮ้ยกันนี่ ไป
เนาะ
บ่อยากคักเลย บ่คือบ่วง บ่วงมันสิได้คำใหญ่
ๆ ป๊าดโธ่ ช้างน้ำกับมือยุบคือกัน
เก่ง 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 เก่ง
น้ำอิ๊วน่ะ เอาเข้าใกล้ๆ
เก่ง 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 เก่ง
ฟัง ฟังเฒ่าสิบอกบาดนี้นะ
ลงมาแถวนี้ ไปยังกัน
บอกอันแม่บุ้มซื้อลงมาไว้เฮือนละขวดเด้อ น้ำอิ๊วนะ เวลามาเล่นมันจั่งสิได้กิน
อาเต้ลองกินสิจ้ะ
กินอยู่ คือเล่นอยู่ คือบ่กิน
กิน ติ้วสิพากินเนี่ย เอามือยุบหรือบ่นี่
ยุบแล้ว
มันแม่นแนวแม่มันเด้อนี่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้น้อยนะ เฮือนแม่เฒ่านี่แซ่บข้าวนะ
กินหยังก็แซ่บเฮือนแม่เฒ่านะ
ทำไมเฮือนแม่เฒ่าแซ่บเบิด
โอ้ย
ซุมเฮาพี่น้องหลายเนาะตะกี้นะ
อีก เห็นว่าก็ใส่น้อยเดียว ยังแข็งกระดานเนี่ย
เนี่ยแค่มีลูกสาวเดียว กินหยังบ่แซ่บเลย ทำหาลูกสาวนี่ โอ้ย
บ่มีไผญาดกินบ่
แซ่บบ่
จ้ำปลาแดกก็แซ่บ
ไปส่งนมให้แม่มันน่ะ ลอยกินอยู่เลยก้อนนั่นน่ะ เป็นก้อนสีขาวๆ นะ
น้ำตาลก้อน
น้ำตาลก้อน
น้ำตาลก้อนขาวๆ นะ
ของกู
นี่น้ำตาลก้อนสีขาว ส่งนมตะกี้นะ
เออ อยู่กระท่อม กำลังกินข้าว ไปแล้วน่ะ อยู่ข้าวจังหันนะ
คนที่มันซื้อผัก
80 บาท 80 บาทจะบ่
เต็มมันบ่เข้าเนื้อเข้าหนังก็สิยากนะ
ว่าไปอยู่เทิงถึงอะไรวะ ฮะ 15 หน่วย 1,000.
คล้ายๆ นะเฮ้ย
เขาเจ้ามาขาย 15 หน่วย 1,000
มันก็อัน 80 บาทคือว่าหั่นน่ะ หน่วยละ 80 บาท
บ่
อีแม่ก็อยู่เทิง เฮาไปอยู่ลุ่มเดี๋ยวนี้นะ เฮากำลังถ่ายคลิปอยู่ กำลังถ่ายคลิปอยู่ ติดตามมาเด้อ เธอบ่ได้ซื้อบ่ มาแล้วบ่อยากมาบ่ โนนสูงนี่ซะ
ปลาจ้ะ คำโตๆ เอาใหม่ด้วย ขอสิ เอา
ตาลงที่สว่าง
อายุขึ้นดู ขอสิเฮ็ด ดูพี่น้อง ยายเงิง มันเฮ็ดใส่เฮาบ่เนาะ บ่มีบ่วงกิน บ่วงอีจ้อยมันมาก้อยส้มแล้วมันบ่ล้างให้พี่น้อง
มักช้างเผือกนะ
เอามึงดู มึงดู แงนขึ้น
งั้น
เลยทางที่สว่างหั่นเด้
เบื้องหนึ่งผัดบังเลย อย่าบังติ
เอาใหม่
เบื้องนี่นะเจ้าบัง เจ้าจงยุบเมียอัน โห มึงดูหลานกะ มึงดูเห็นบ่เฒ่าเฮ็ด
เก่งโหด
เก่ง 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 แข่งกับผู้เฒ่าเร็วๆ
มักช้างเผือกคือเก่งนะ
โอ้ย น้อยแท้ เออ หลานกะเคี้ยวคัก เห็นพ่อเฒ่าเฮ็ดอันสองนี่นะ
แซ่บบ่ น้ำแซ่บบ่ เออ แป๊บเดียว ว้าย จะขายหรือบ่ขายเดี๋ยวนี้
พี่น้องเอ้ย
หมอนี่ เลือกมาโลด สิจ่ายเองดอก เอาคนเรื่องเองบ่เฮ้ย 16 หน่วยติ สิให้คนละ 500 กับอีดำนี่ แถมใบหนึ่งเนาะ
17 จ้า
เอ้า
เอาอะ มัน
เอาง่ายๆ ซะ 18
คนละ 8 หน่วย
เนาะ คนละ 10 หน่วย
คนละ 10 หน่วยเนาะ
ฮะ เอาคนละ เอาบ่ดำ คนละครึ่งกันเอง
นี่จับหน่วยนี่
คนละครึ่งไก่ดำ
มันใหญ่อยู่มัน
คนละ 8 หน่วย
อันหน่วยงามๆ ได้เฮ้ย
มันใหญ่อยู่ เด่นดิบเขานะ
มันบ่มีเงิน มัน
ลาละพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
โอ้ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้ว สบายดี